ครับไปดูในส่วนของความเคลื่อนไหวต่อไปกันครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครได้คุมเข้มมาตรการปลอดโควิด สิบเก้า ตลาดในกำกับของทางกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมเร่งรัดในเรื่องของการฉีดวัคซีนในตลาดให้ครบ สี่ร้อยแปดสิบแปด แห่งภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าปัจจุบันกรุงเทพมหานครมีตลาดในกำกับของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครจำนวน สิบสอง แห่งที่ผ่านมานะครับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็ร่วมกับกรมอนามัยได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินเพื่อเฝ้าระวังและก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างต่อเนื่องและพบว่าตลาดในกำกับดูแลได้มีการเข้มงวดในการปฏิบัติตามมาตรการทั้งผู้ค้าและผู้ที่มาใช้บริการในตลาดอย่างเคร่งครัดนะครับโดยจัดจุดคัดกรองเข้าออกมีการติดตั้งอ่างล้างมือมีเจลล้างมือนะครับมีการกำหนดจุดเว้นระยะห่างจัดทำฉากกั้นโต๊ะรับประทานอาหารทุกโต๊ะภายในศูนย์อาหารมีการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมกันอย่างห้องสุขานะฮะเป็นประจำทุกวันเลยรวมทั้งมีการดำเนินการล้างตลาดเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทั้ง สิบสอง แห่งตลอดจนได้มีการประกาศเสียงตามสายในตลาดในการกำชับให้ผู้ค้าและผู้ที่มาใช้บริการนั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้มีการนำหน้ากากมาไว้ใต้คางโดยเด็ดขาดนอกจากนี้ยังได้มีการติดป้ายประกาศในเรื่องของป้ายรับรองการผ่านมาตรฐานไทยสต็อปโควิดพัทด้วยจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เช่นตลาดประชานิเวศหนึ่งเขตจตุจักรและตลาดรัชดาภิเษกเขตธนบุรีเป็นต้นรวมถึงได้มีการออกประกาศกำหนดมาตรการสำหรับผู้ค้าผู้ช่วยค้ากลุ่มผู้เช่าสถานที่และเจ้าหน้าที่ของผู้เช่าสถานที่กลุ่มผู้รับจ้างและเจ้าหน้าที่ของกลุ่มผู้รับจ้างเช่นพนักงานรักษาความสะอาดพนักงานรักษาความปลอดภัยของสำนักงานตลาดต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบสองเข็มและตามกฎระเบียบของมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับรวมทั้งได้เร่งรัดในเรื่องของการจัดทำทะเบียนผู้ค้าผู้ช่วยค้าและผู้เช่าในรูปแบบดิจิทัลให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับโดยทางศูนย์บริการสาธารณสุขจะลงพื้นที่ฉีดวัคซีนในตลาด ที่จะมีการดำเนินการให้ครบทั้ง สี่ร้อยแปดสิบแปด แห่งภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มาใช้บริการว่าจะมีความปลอดภัยเมื่อมาใช้บริการในตลาดในกำกับของกรุงเทพมหานครนะครับนอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครยังได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปฏิบัติงานตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในตลาดพื้นที่อย่างต่อเนื่องกรณีที่มีการตรวจพบข้อบกพร่องสำนักอนามัยก็ได้มีการให้คำแนะนำผู้ประกอบการในการที่จะปรับปรุงแก้ไขและสำนักงานเขตนะครับเข้าตรวจสอบซ้ำและควบคุมกำกับในการปฏิบัติให้ผ่านตามมาตรการต่างๆรวมทั้งสำนักงานเขตจะลงพื้นที่ตรวจควบคุมกำกับตลาดในพื้นที่ทุกแห่งเนี่ยซ้ำเป็นประจำทุกสองสัปดาห์นะครับเพื่อให้สร้างความมั่นใจว่าตลาดทุกแห่งนั้นสามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ ในกรณีที่ประชาชนหรือว่าผู้บริโภคพบเห็นตลาดหรือว่าตลาดสดเนี่ยไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการกำหนดไว้อาจจะเป็นเหตุก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการกระจายเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะสามารถที่จะโทรแจ้งได้ที่สายด่วนกรุงเทพมหานครหนึ่งห้าห้าห้านะครับสายด่วนสำนักอนามัยคุณผู้ชม ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสายด่วนกรมควบคุมโรคนะฮะที่สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง หรือว่า ทางแอปพลิเคชันนะฮะ บี เค เค Food Safety นะฮะแล้วก็ที่สำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขตในวันและเวลาราชการนะฮะ ครับก็เป็นอีกหนึ่งที่นะฮะที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะฮะก็นำทีมคุมเข้มเลยในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า บริเวณตลาดในกำกับของกรุงเทพมหานครให้สามารถที่จะดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่กระทรวงสาธารณสุขเขากำหนดแล้วก็รวมถึงมาตรการที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตต่างๆลงพื้นที่ควบคุมสำหรับตลาดที่ไม่ได้ผ่านในเรื่องของมาตรการให้ดำเนินการแก้ไขนะครับเพื่อเป็นการกำชับแล้วก็เน้นย้ำให้ดำเนินการตามมาตรการต่างๆเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าประชาชนที่ไปรับบริการหรือว่าไปใช้บริการตลาดจะได้รับความปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ